กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ KTA Life ชีวิตมีรถนะคะ วันนี้จะเจอกับเซลบีมนะคะ วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอเป็นเจ้าตัว Suzuki Swift นะคะ ปี 2018 นะคะ ราคาตั้งอยู่ที่ 348,000 บาท ผ่อนประมาณ 6,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัว GL นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในนะคะบอกเลยว่าใหม่กริบนะคะ รถเดิมๆจากโรงงานเลยจ้า นี่เลย เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 63,000นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์น้อยมาก นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีจอ DVD ให้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลย บอกเลยว่าใครที่อยากได้รถถูกผ่อนสบายนะคะ คันนี้เลยค่ะบีมแนะนำเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นที่ปรับกระจกไฟฟ้านะคะนี่เลย
Wow.
นะคะว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มมาก นอกจากจะผ่อนสบายแล้วนะคะ ยังเป็นรถสวยอีกนะคะ ไม่เคยมีชนหนักหรือว่าน้ำท่วมนะคะนี่เลย อาจจะมอมแมมนิดนึงเพราะว่ายังไม่เก็บนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจเจ้า Suzuki Swift ตัวนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line แอดนะคะ หรือว่าเพจหรือว่า TikTok นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ เหมือนเดิมเรามีส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้านะคะ มูลค่า 30,000 บาท และที่สำคัญนะคะ เรายังมีโปรของแต่ง ให้กับลูกค้าไปด้วยมูลค่า 30,000 บาทนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่อยากได้ของแต่งแต่อยากได้เป็นส่วนลดอย่างเงี้ยเราก็ทำให้ได้นะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะเราแถมฟรีประกันภัยชั้น 2 ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเอาเป็นป2บวกก็ได้นะคะ และ เรายังต่อภาษีพรบให้กับลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับลูกค้าใหม่ด้วยฟรีน้ำมันเต็มถังไปเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยจ้า สำหรับวันนี้นะคะเซลบีมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก